คิดถึงอาหนึ่งจัง จริงๆ คืนนี้เขาต้องได้นอนดูซีรีส์กับอาหนึ่งแท้ๆอ่ะ
แม่เราเพิ่งกลับมา ก็ไปอยู่กับแม่เขาซะหน่อยเถอะ
ก็เขาเสียดายอ่ะ กะว่าคืนนี้จะชวนอาหนึ่งเล่นอะไรกันสองคนซะหน่อย
หนึ่ง แม่อยู่แถวนั้นหรือเปล่าอะระวังตัวหน่อยสิ
ไม่ได้อยู่ค่ะ ไม่งั้นเขาจะกล้าโทรมางอแงกับอาหนึ่งแบบนี้หรอ คิดถึงอาหนึ่งนะ
อาก็คิดถึงแก้มนุ่มๆของหนึ่งนะ
อย่านะคะ
อย่าอะไรคะ
ยังอีก ยังไม่เลิกพูดเพราะ แล้วก็ทำน้ำเสียงแบบนี้อีก
ทำไมคะ เขินเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เลิกทำน้ำเสียงแบบนี้ที่ทำให้เขาอยากเข้าไปเกาะซะเดี๋ยวนี้เลยได้แล้ว
อีก2 วีก็เจอกันแล้วไงคะ เอางี้ งั้นหนึ่งลองหลับตา แล้วคิดว่าอาอยู่ตรงนั้นสิ